สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคน Hello everybody, hello สำบายดีพี่น้อง สวัสดีจ้า Hello 大家好，又見到我啦。 สวยไหมคะ วันนี้จะมาทำอะไร วันนี้จะมากินค่ะ วันนี้จะมากินแล้วก็จะมาถอดไพ่ดูหมอ จะมาถอดไพ่เพลินว่า จะมีลอตเตอรี่จ้ะ จะมีลอตเตอรี่ ทีนี้ก็จะมาถอดไพ่ดูดวงนะคะ จะมาถอดไพ่ดูดวงว่าจะมีโชคมีลาภไหม มาถอดไพ่ดู มาจ้า มาถอดไพ่ก่อนแล้วค่อยกิน มาถอดไพ่ก่อนเด้อ 今日嚟食嘢同埋嚟食嘢出嚟食嘢同埋嚟占卜，就有六合彩睇有冇運氣，睇有自己有冇運氣，睇有冇中六合彩啦。大獎細獎都好啦，睇有冇運氣啦。เอามาถอดไพ่ดูนะคะว่าจะมีโชคมีลาภไหม มาถอดไพ่จ้า เรามาถอดไพ่ดูว่าจะมีโชคมีลาภไหม เพราะว่าจะมีหวยฮ่องกงจ้ะ หวยไทยยังไม่ดูนะ หวยไทยเอาไว้ก่อนนะ หวยไทยเอาไว้ตอนสักใกล้ๆจะสิ้นเดือนก่อน เดี๋ยวจะดูว่ามีโชคมีลาภไหม อันนี้จะดูหวยฮ่องกงก่อนจ้ะ จะดูหวยฮ่องกง เพราะว่าจะมีหวยฮ่องกง หวยฮ่องกงโบนัสเยอะจ้ะ โบนัส 80 ล้าน โบนัส 80 ล้าน ปัด 80 ล้าน 80 ล้านเหรียญ โบนัสอะนะ จะไม่มีคนถูก นี่ก็จะมาถอดไพ่ดูดวงก่อน จะมาถอดไพ่ดูว่าจะมีโชคมีลาภไหม จะซื้อลอตเตอรี่จะมีโชคมีลาภไหม จะมาถอดไพ่ดูจ้า ถอดไพ่ก่อนพี่น้องก็จะมองไม่เห็นนะ เดี๋ยวจะกินจ้ะ เดี๋ยวถอดไพ่ก่อน เดี๋ยวจะกินทีหลัง เสร็จแล้วทีนี้เราก็มาตัดไพ่นะคะ ตัดไพ่แล้วเราจะมาเลือกไพ่หนึ่งใบนะคะ เลือกไพ่หนึ่งใบจ้ะ เลือกได้ไพ่หนึ่งใบนะคะ จะเอาไพ่เบอร์ไหนนะคะ ก็แล้วแต่ เลือกไพ่แล้วหนึ่งใบนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำการดู อันนี้ดูเองนะคะ ไม่ได้ดูให้ใครนะคะ ดูเองจ้า ดูว่าตัวเองจะมีโชคมีลาภ โอ้ มีโชคมีลาภอยู่บนหัว มีโชค โอ้ มีลาภใหญ่ทั้งลาภเล็กลาภใหญ่อยู่ข้างๆจ้ะ ลาภเล็กลาภใหญ่แน่นอน แน่นอน มีลาภเล็กลาภใหญ่แน่นอนจ้า ลาภเล็กลาภใหญ่นะคะ อยู่ข้างตัวนะคะ ลาภเล็กลาภใหญ่นะคะ แน่นอนจ้า มีทั้งลาภเล็กลาภใหญ่อยู่ข้างตัวนะคะ มีลาภเล็กลาภใหญ่จ้า จะมีโชคมีลาภจ้าพี่น้อง มีโชคมีลาภจ้า จะมีโชคมีลาภนะคะ ลาภข้างตัวอยู่ข้างตัวจ้า มาจับไพ่สามใบก่อน ตัวลาภออกหมด ออกหมด อ้อ ลาภอยู่ในมือมีลาภจ้ะ ตกลงมีลาภนะคะ ลาภอยู่ในมือจะจับอยู่ในมือเนี่ย เบอร์ 10ถ้าว่าเดินทางนะ เดินทางจะไปซื้อลอตเตอรี่อะไรก็แล้วแต่นะ ก็ให้บนบาน ก็ให้บนเจ้าที่เจ้าทาง ก็ให้เจ้าที่เจ้าทางเปิดทางโชคลาภให้กับตัวเอง และจะประสบความสำเร็จจ้า จะมีโชค โชคใหญ่ทั้งโชคใหญ่และโชคเล็ก ก็แล้วแต่นะคะ โชคใหญ่ทั้งโชคเล็กนะคะ มีลาภใหญ่ลาภเล็ก ว่าอย่างนี้กันไปเลย แล้วก็จะมีแบบว่า ถ้าเดินทางจะมีโชค จะมีลาภ จะมีลาภ จะมีลาภใหญ่พอสมควร อาจจะเป็นรางวัลที่สองอะไรอย่างเงี้ยนะ พูดถึงอะนะ จะเป็นรางวัลที่สองอะไรอย่างเงี้ย รางวัลปลอบใจ รางวัลก็ใหญ่หน่อยนะ รางวัลไม่ใช่รางวัลเล็กๆ มีทั้งรางวัลละลาภเล็ก มีทั้งลาภเล็ก มีทั้งลาภใหญ่นะ ถ้าเดินทางก็ขอให้บนเจ้าที่เจ้าทางเปิดทางโชคลาภให้ ก็จะประสบความสำเร็จนะคะ เบอร์ 9 เบอร์ 9ก็จะได้ของเล็กๆน้อยๆ ก็จะมีคนเอาของเอาอะไรมาให้นะ จะเป็นของฝากของอะไร จะมีคนให้ของ จะมีให้คนให้ของอะนะ พูดถึงอะนะ จะมีโชคมีลาภจ้ะ จะมีโชคมีลาภ แต่ลาภกบหน้าไม่มี ลาภโดยตรงนะไม่มี แต่จะมีลาภอยู่ข้างตัว จะมีลาภแน่นอน จะมีลาภจ้ะ ทั้งลาภเล็กลาภใหญ่ออกหมดเลยนะ อยู่กับข้างตัวนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งจ้ะเดี๋ยวมา มาจ้าหลังจากที่เราดูไพ่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมากินจ้ะพี่น้องวันนี้กินเค้กจ้ะ วันนี้กินเค้กนะคะสำหรับ ก็จะ วันนี้ก็จะมีพิเศษนะก็จะมีเค้กนะคะ ก็จะมีเค้กนะคะ ขออวยพรให้สำหรับคนที่วันเกิดนะ วันนี้นะ ตอนนี้วันนี้มีเค้กนะพิเศษนะ วันนี้มีเค้กนะอวยพรให้สำหรับคนที่วันเกิด วันนี้วันเกิดนะ 邊個今日生日啦？呢度今日有咁啱有買蛋糕食啊！祝你生日快樂啦嚇！ใครวันเกิดใครก็สุขสันต์วันเกิดแล้วกันนะคะเค้กตอนนี้ก็อยู่ตรงหน้าแล้วนะก็จะมากินเค้กนะกินแทนแล้วกันนะ <laughs> สุขสันต์วันเกิดขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้เป็นมหาเศรษฐีจ้ะขอให้ร่ำให้รวยเด้อ มาจ้ะทีนี้ก็มากินนะคะ เค้กเนี่ย วางไว้ตรงนี้ละจ้ะ เดี๋ยวมากินเค้ก <coughs> มาเด้อจ้า <coughs> เค้กผลไม้รวมเค้ก มะม่วง เค้กมันก็อร่อยอยู่แล้วนะ啲蛋糕多數都好味㗎啦，蛋糕。วันนี้ก็จะกินเค้กนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้ไม่กินไส้ตับไตไส้พุงนะคะ วันนี้ไม่กินตับไตไส้พุงนะคะ วันนี้จะกินเค้กค่ะ แซ่บพี่น้องเค้กมะม่วงกับผลไม้รวม กะว่าจะกินครึ่งหนึ่ง ซื้อมากินเองไม่มีใครกินหรอก ของอร่อยอร่อยบ้านนี้เขากินกันไปหมดแล้วเขากินกันจนเบื่อแล้ว呢個蛋糕我買110蚊，我買自己食啊，食幾餐嘅呢度食兩三日到啦啊，每人食啊，屋企人唔食噶吓，佢又食到厭噶啦，好味啲嘢。งวดนี้จะมีโชคมีลาภนะจ๊ะ ถ้าใครเข้ามาดูแล้วรู้ตัวหรือเปล่า ว่าจะมีโชคมีลาภจะถูกหวยนะ สองตัวก็มีโอกาสสามตัวก็มีโอกาสนะ 邊個入去睇田雞仔就中大獎啊！話俾你聽啊！邊個入去睇我，多數都有運氣㗎，啊有運行㗎，多數都係咁嘅。ถ้าใครเข้ามาดูกบน้อยก็จะมีโชคมีลาภนะคะ ส่วนมากแล้วจะมีโชคมีลาภนะ วันนี้ตั้งใจจะมาถอดไพ่ดูดวง ดูโชคดูลาภ เพราะว่าพรุ่งนี้หวยจะออกพิเศษ หวยจะออกพิเศษ ลอตเตอรี่จะออก ไม่ใช่หวยไทย หวยลอตเตอรี่ฮ่องกงจะออก ก็เลยมาถอดไพ่ดูว่าจะมีโชคมีลาภไหมตกลงแล้วมีโชคมีลาภจ้ะ เอาไปไปมามากินหมดไปครึ่งนึงแล้วอะ กินหมดไปครึ่งนึงแล้วเด้อ โชคลาภเงินทองไม่มีก็มีลาภปากจ้ะพี่น้อง <laughs> ลาภปากก็แน่นอน มีกินทุกวันมีกินทุกวันแหละลาภปากอะ สารพัดกิน อ่ะกินหมดไปครึ่งหนึ่งละ อ่ะครึ่งหนึ่งอ่ะกินหมดไปครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย จะ กินหมดไปครึ่งหนึ่งแล้ว เค้กก้อนนี้ก็ตั้งใจจะกินสัก2 วัน เค้กอร่อยจ้ะ เค้กมะม่วง เค้กหน้ามะม่วงแล้วก็จะเป็นผลไม้รวมมีอะไรไม่รู้ เรสเบอรี่ มีอะไรลูกอะไรไม่รู้ โอ้ย มีสตรอเบอรี่ มีอะไรเยอะแยะ นี่ก็ถือโอกาสกินเบียร์ด้วยนะคะ แต่ก็ย้ำปุ้ยลา今日貓唔喺屋企啊，老鼠就開心。貓唔喺屋企，老鼠就開心。
วันนี้แมวไม่อยู่หนูร่าเริงนะคะ วันนี้แมวไม่อยู่ค่ะ <laughs> วันนี้อยู่บ้านคนเดียวจ้าพี่น้อง วันนี้ก็จะเจออะไรแปลกๆนะวันนี้ก็ไม่อยากจะเล่าละค่ะ เป็นอะไรที่เรื่องคลิปนี่แหละ เป็นอะไรที่น่าตกใจเพราะว่า มันไม่รู้เป็นยังไงอ่ะ ก็คลิปนี่แหละ ไม่อยากพูด ไม่อยากพูดนะไม่รู้มันเป็นยังไงนะ ไม่อยากพูดถึงหรอก เมื่อเช้านี้จะลงไปซื้อของพอดี โทรศัพท์ไม่รู้มันทำไมมันเปิดเองได้มันปิดเองได้ก็ไม่รู้ มันถ่ายโดยอัตโนมัติไม่ได้กดอะไรเลย ไม่ได้กดอะไรทั้งนั้นเลยแล้วมันถ่ายเองได้ยังไงล่ะไม่ได้กดอะไรเลย ทั้งออกข้างนอกทั้งกลับมาบ้านแล้วไม่ได้ทำอะไรกับโทรศัพท์เลยนะเอาวางไว้เฉยๆนะไม่ได้กดปุ่มไม่ได้อะไรทั้งนั้นเลยอ่ะแต่โทรศัพท์มันถ่ายเอง มันถ่ายเองมันปิดเองอ่ะโทรศัพท์อ่ะ ตกใจไหมล่ะ <laughs> ไม่อยากจะพูดถึงเท่าไหร่เลยเนี่ย ยังไม่อยากพูดถึงวันนี้อยู่คนเดียวด้วย พอใกล้ๆจะสิ้นเดือนก็จะมีคนสองคนนะโผล่ออกมานะ จะมีคน มายืมเงินใกล้จะสิ้นเดือนละ ของแพงมันก็ของเนี่ยนะแพงนะพูดถึงของแพงนะ ไม่ใช่แพงเฉพาะในเมืองไทยนะต่างประเทศก็แพงกันมาตั้งนานแล้วประเทศไทยมันแพงมันแพงช้ากว่าใครเขาแล้วประเทศไทยอะนะ ต่างประเทศนะก็แพงตั้งมานมนานแล้วก็แพงตลอด ของอะนะแพงตลอดขึ้นตลอดนะ เขาไม่รู้จะบ่นยังไงเขาก็เกลียดจะบ่นแล้วก็แล้ว ก็แล้วตามนั้นแหละว่างั้นเถอะ เขาไม่อยากพูดแล้วน่ะ คนต่างประเทศคนอยู่ต่างประเทศอะของแพงน่ะเขาขี้เกียจจะบ่นกันแล้ว เมืองไทยเนี่ยแพงล้าหลังเขาแล้วล่ะเมืองไทยอะนะพูดถึงอะนะแพงช้ากว่าใครเขาแล้วแหละ <laughs> ต่างประเทศอย่างที่นี่นะของแพงนะของขึ้นราคาขึ้น 2-3 เดือนก็ขึ้น 2-3 เดือนก็ขึ้นแล้วบางทีมันไม่เกี่ยวกับน้ำมันนะ บางทีมันไม่เกี่ยวกับน้ำมันแพงนะบางทีมันเทศกาลมันก็ขึ้น บางทีมันมีข่าวมีอะไรมันก็ขึ้น มันมีข่าวบางทีมีโควิดมาบางทีมีโควิดมาอย่างเงี้ย โควิดมาใหม่ละมารอบใหม่ละของมันก็จะขึ้นราคาโควิดมาใหม่ โควิดสายพันธุ์ใหม่มามันก็ขึ้นราคาอีกแล้ว มันเป็นอย่างเงี้ยอะไรนิดอะไรหน่อยที่มีข่าวที่เป็นข่าวนะ ของมันก็จะขึ้นราคา ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลก็แล้วแต่นะมันขึ้นมันรวมหมดเลยมันรวมกันไปหมดเลยอ่ะ ทั้งโควิดสายพันธุ์ใหม่สายพันธุ์เก่าอะไรเนี่ยมันจะขึ้นราคาหมดเลยของ บางทีมันไม่เกี่ยวกับน้ำมันแพงนะบางทีนะ มันตามข่าวมันตามข่าวกันอ่ะ ของมันจะแพงตามข่าวอ่ะ มันมีข่าวอะไรอันไหนมาดังๆของก็จะขึ้นราคา อย่างคนชอบกินชาบูใช่ไหมล่ะอย่างเมืองไทยชอบกินชาบูอ้าวหมูก็แพงอ้าวขึ้นราคาไปอันไหนฮิตอันไหนฮิตกินอันไหนก็อันนั้นน่ะแพงใช่ไหมล่ะ คนก็ฮิตอะไรชาบูอะไรมีเตาถ่าน เอาถ่านก็แพงก็ขึ้นราคาเอามันเป็นอย่างนั้นนะ <laughs> บางทีมันก็แพงตามข่าวบางทีมันไม่เกี่ยวกับน้ำมันนะบางทีนะ วันนี้ฉันร้อนมากเลยนะวันนี้นะ โอ้ยร้อนร้อนร้อนพี่น้องเอ้ยจะอาบน้ำดีหรือไม่อาบน้ำดีเดี๋ยวสักพัก สัก5-6 โมงฉันก็จะไปอาบน้ำแล้วเนี่ย ไม่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ยร้อนจัดแล้วไม่ไหวเลยโอ้ย 今日天氣好熱啊，熱到癲啊，個人都癲啊，唉，喂，冷氣都唔夠涼啊，出晒汗啊而家，唔掂當啊！今日出嚟占卜，占下卜睇自己有冇運氣。啊，有運氣嘅，自己有運氣，有大有細啦，有大有細啦，啊，大細嗰啲啊，啊，大財啦，啊細財啊，咁樣啊，有發達啦，啊，又可以發達啦，發幾發大大啦，有大有細啦，啊，總之就係啊，有六合彩啊嘛，梗係要占卜噶啦，係咪先？ก็จะมีลอตเตอรี่ก็เลยมาออกมาดูดวงดูไพ่ดูดวงก่อนนะคะ โอ้ย我靚唔靚啊？大家我靚唔靚啊？สวยไหมคะสวยไหมคะ สวยไหมคะ วันนี้ฉันว่าฉันสวยนะฉันแต่งหน้าสวยนะวันนี้นะ ส่วนเค้กเหลืออีกครึ่งหนึ่งก็จะเก็บไว้กิน เก็บไว้กินพรุ่งนี้จ้ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยต่อ วันนี้ก็กินแค่นี้ก่อน วันนี้ไม่กินแล้วจ้ะมื้อเย็นกินอิ่มแล้วจ้ะกินเค้กเข้าไปแล้ว วันนี้กินไปสองมื้อแล้วจ้ะวันนี้ก็กินเค้กอีกเป็นพิเศษ ก็ประเดิมของหวานเข้าไป ก็ครึ่งหนึ่งกินไปครึ่งหนึ่งแล้ว <laughs> มันคงไม่ได้ลดง่ายๆแล้วจ้ะพี่น้องก็กินกินกินว่างก็กินว่างก็กินใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวขอกินเบียร์สักกระป๋องหนึ่งเพราะว่ามันอากาศมันร้อนจัดมันอบอ้าว มันยังไงบอกไม่ถูกนะ กินเบียร์สักกระป๋องแล้วกันนะ ขออนุญาตกินเบียร์สักกระป๋องหนึ่งก็แล้วกัน เหลืออีก10 นาทีก็จะ5 โมงเย็นนะคะ ก็จะมืดจะค่ำแล้วนะคะ อีฉันก็เตรียมตัวล้างหน้าล้างตาจะไปอาบน้ำอาบท่าแล้วค่ะ มืดค่ำอย่างนี้ไม่ได้นะคะอีฉันก็กลัวเหมือนกันนะคะ <laughs> 天就嚟黑啦，我自己都驚噶啦吓，我嗱嗱聲啊，拍完片我就走去沖涼啊，洗面沖涼噶啦啊，我都驚啊嘛，係咪先？天黑夜媽媽我都驚啊嘛，咁大家係咁多啦，再見啦，ไปแล้วจ้าแค่นี้แล้วจ้า See you bye bye.